หญิงสาวบ้านนอกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จากเมืองเล็กๆ ในอเมริกา เธอเติบโตมาในชุมชนคริสเตียน โดยไม่เคยรู้จักศาสนาอิสลาม และเธอไม่รู้ว่ามุสลิมคือใคร แต่การสวดมนต์ขอทางนำทุกคืน ได้นำเธอสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเธอ เธอมีชื่อว่า Brooklyn เธอกล่าวว่ามันเป็นเรื่องราวที่ทั้งบ้าบอและเหลือเชื่อมากจริง ๆ ใครจะไปคิดว่าเด็กสาวผิวขาวจากบ้านนอก เมืองเล็กๆ ในอาร์คันซอ และโอคลาโฮมา เมืองที่มีแค่ประมาณ 900 คน และไม่มีแม้แต่ไฟจราจร จะมาเป็นมุสลิมได้ ทั้งเมืองเป็นคริสเตียน แม้ไม่ใช่ทุกคนจะไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ แต่ทุกคนก็นับถือศาสนาคริสต์ Brooklyn เล่าว่า เธอไม่เคยเห็นมุสลิมมาก่อนในชีวิตเลย จนกระทั่งอายุ 25 ปี ถึงจะรู้ว่ามีศาสนาอิสลามอยู่ ไม่เคยเห็นผู้หญิงคลุมฮิญาบเลยด้วยซ้ำ แต่พอเธอเข้ารับอิสลามแล้ว เธอก็เริ่มเห็นพวกเขาอยู่ทุกที่ เธอถึงกับคิดว่าพวกคุณไปอยู่ไหนกันมาตลอด พวกเขาอยู่ทุกหนทุกแห่งเลยจริง ๆ ตอนโตมาเธอพยายามอ่านพระคัมภีร์ไบเบิล พยายามตั้งใจฟังคำเทศนาตอนอยู่ในโบสถ์ แต่เธอไม่เคยเข้าใจเลยว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไร ทุกครั้งที่ไปฟังเทศน์เธอก็มักจะเผลอหลับ ทั้งที่ไม่ได้ง่วงมากก่อนด้วยซ้ำ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เชื่อในพระเจ้าเสมอ เธอสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน ชีวิตวัยเด็กของเธอยากลำบากมาก เธอไม่มีพ่อแม่ พ่อเสียตอนเธออายุแค่ 2 เดือน ส่วนแม่ก็มีปัญหาชีวิตของเธอเอง เธอเติบโตมากับความรุนแรง ยาเสพติด และไม่มีใครให้ความรักหรือแนวทางในชีวิตเลย เธอจึงหันไปหาพระเจ้า เธอขอเพียงให้พระเจ้าทรงนำทาง ขอให้ชี้ทางที่ถูกต้องในชีวิต เพราะเธอเชื่อมั่นว่า หากพระผู้สร้างกำลังชี้นำเธออยู่ ไม่ว่าเธอจะไร้บ้าน ยากจน หรือไม่มีอะไรเลย เธอก็จะยังคงไปต่อได้อย่างมั่นคง ตราบใดที่เธออยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง เธอไม่เคยขอเงินทองหรือความร่ำรวยจากพระองค์ สิ่งเดียวที่เธอวอนขอเสมอมา คือทางนำเท่านั้น Brooklyn เล่าว่าพอเธอเริ่มโตขึ้น โดยเฉพาะตอนอยู่มัธยม วันหนึ่งเพื่อนๆกำลังคุยกันเรื่องพระคัมภีร์ หลายคนบอกว่าไบเบิลน่าจะถูกแก้ไขมาหลายครั้งแล้ว ไม่เหมือนกับต้นฉบับเดิม นั้นทำให้เธอเริ่มตั้งคำถาม และเธอค่อยๆ ถอยห่างจากโบสถ์ทีละน้อย ถึงแม้เธอยังศรัทธาในพระเจ้า และยังสวดมนต์อยู่ แต่เธอเริ่มรู้สึกว่าการติดต่อกับพระเจ้าไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นแค่ในโบสถ์ เธอเลิกไปโบสถ์เป็นประจำ แม้จะยังแวะเวียนไปบ้างเป็นบางครั้ง แต่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับเธอแล้ว ความสัมพันธ์กับพระเจ้าคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ช่วงอายุประมาณ 20 ปี เธอเริ่มหลงไปกับแนวคิดเรื่องจักรวาล กฎแรงดึงดูด เธอไม่ได้มองหาอิสลาม หรือศาสนาอะไรเลย แต่กลับเข้าสู่ช่วงที่เริ่มเชื่อแนวคิดที่คนเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูด เธอเชื่อว่าถ้าเราต้องการอะไร แล้วเชื่อมั่นในสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ มันจะเกิดขึ้นจริง เธอเริ่มคิดว่าถ้าเราเชื่อว่าเราจะได้รับบางสิ่ง และตั้งใจขอจากจักรวาล มันจะมาหาเราเหมือนกับส่งคำอธิษฐานออกไป แล้วรอให้พลังงานดีๆ กลับคืนมา เธอเรียกมันว่าการดึงดูดสิ่งดีๆ แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังสวดมนต์กับพระเจ้าอยู่เสมอ เพราะในใจลึกๆ เธอรู้ว่าพระองค์ยังอยู่กับเธอที่ฟังคำขอของเธอ
Brooklyn เล่าว่าตอนนั้นชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและหลงทาง เธอทำงานในสิ่งที่ขัดกับหลักคำสอนของศาสนา ใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับบาป และยิ่งไปกว่านั้น เธอกลับเคยยกย่องมันด้วยซ้ำ เธออยากรวย อยากมีชื่อเสียง อยากให้คนทั้งโลกได้เห็นความสามารถของเธอ แม้ในใจลึกๆ เธอจะมีความฝันที่ดี อยากดังเพื่อนำเงินมาช่วยเหลือผู้คนบนโลกนี้ อยากทำประโยชน์ให้สังคม อยากเลี้ยงดูคนยากไร้ แต่เธอกลับไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน หรือเส้นทางแบบไหนถึงจะถูกต้องจริง ๆ เธอรู้เพียงอย่างเดียวว่า เธอกำลังหลงทาง หัวใจเต็มไปด้วยคำถาม และความไม่แน่ใจ เธอแค่ไม่รู้เลยว่าควรทำยังไงดี และแม้ชีวิตภายนอกจะดูวุ่นวายเพียงใด แต่ในทุกค่ำคืน เธอยังคงสวดคำเดิมอย่างมั่นคง พระเจ้าข้าโปรดชี้ทางที่ถูกต้องให้ข้าด้วย ในนามของพระเยซู อาเมน คำอธิษฐานนี้ไม่เคยเปลี่ยนไป มันคือความหวังเดียวที่เธอยึดไว้ ในโลกที่ดูเหมือนจะไม่มีคำตอบให้กับเธอเลย ในฐานะคริสเตียน เธอมีความสับสนมากมายเหลือเกิน ทำไมพระเยซูถึงถูกเรียกว่าบุตรของพระเจ้า แล้วเหตุใดศาสดาอย่างโมเสสหรืออับราฮัมจึงไม่ถูกยกสถานะเช่นเดียวกัน ทำไมพระเจ้าจึงเป็นสามในหนึ่งเดียว แล้วในเวลาที่เธออธิษฐานอยู่ลำพัง พระเยซูสามารถได้ยินเธอจริงหรือ คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในใจมานาน และเมื่อเธอนำไปถามคนในโบสถ์คำตอบที่ได้รับกลับมีเพียงแค่ จงมีศรัทธา แต่นั่นไม่ใช่คำตอบที่เติมเต็มช่องว่างในจิตใจเธอได้เลย จนวันหนึ่ง ชีวิตก็พาเธอให้ได้พบกับพี่น้องมุสลิมคนหนึ่ง เขาแตกต่างจากคนที่เคยรู้จักมา เขานอบน้อม จริงใจ ไม่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เขาเริ่มพูดคุยกับเธอเรื่องพระเจ้า เรื่องศาสนา เขาบอกเธอว่าเขาเชื่อว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียว และเยซูและศาสดาทั้งหลายก็ล้วนเป็นศาสดา เธอบอกเขาไปว่านั่นแหละคือสิ่งที่เธอเชื่อ หลังจากนั้นเธอเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับอิสลาม และ2 สัปดาห์ต่อมา เธอก็เข้ารับอิสลาม เธอละทิ้งงานที่ไม่ถูกต้องตามหลักศาสนา เลิกแรปและหยุดอวดบาปที่เคยทำในอดีต เขาบอกเธอว่าถ้าเธอสละบางสิ่งบางอย่างเพื่ออัลเลาะห์พระองค์จะให้สิ่งที่ดียิ่งกว่า และมันก็เป็นเช่นนั้นจริง ๆ ตอนนี้ผ่านมา 2 ปีครึ่งแล้ว เธอยังต้องเผชิญกับปัญหาในชีวิต ความยากลำบากยังคงมาเยือนในทุกวัน และเธอก็ยังต้องดิ้นรนต่อไปอย่างไม่หยุดพัก แต่สิ่งหนึ่งที่เธอมั่นใจ และไม่เคยสั่นคลอน คือสัจธรรมที่เธอมีอยู่ในหัวใจ เธอยังคงเผชิญกับความยากลำบากทุกวัน เธอยังต้องดิ้นรนต่อไป แต่เมื่อคุณเจอสิ่งที่ใช่จริง ๆ คุณจะรู้ทันที เมื่อหัวใจได้รับแสงแห่งความจริงแล้ว ไม่มีสิ่งใดพรากมันไปได้ แม้เธอจะใช้ชีวิตในฐานะคริสเตียนมานานกว่า 20 ปี แต่เธอกลับได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมในช่วงเวลาเพียง 2 ปีครึ่งที่เธอเป็นมุสลิม เพราะในอิสลาม เธอได้รู้จักศาสดาต่างๆ อย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ชื่อ แต่รวมถึงภารกิจ ข้อเท็จจริง และความหมายอันลึกซึ้งของพวกท่าน รวมถึงพระเยซูอย่างละเอียด ผู้ที่เธอเคยสงสัยมาโดยตลอด เข้าใจว่าเยซูเป็นศาสดา ไม่ใช่พระเจ้า ไม่ใช่บุตรของพระเจ้า ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่ไบเบิลกล่าวไว้ด้วย เมื่อเธอได้รู้ความจริง มันเหมือนกับมีบางอย่างมาเปิดตาเธอ ความเข้าใจที่เธอไม่เคยมีมาตลอดชีวิต กลับกระจ่างขึ้นในพริบตาเดียว พูดตามตรง มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เธออึ้งจริง ๆ เธอพูดไม่ออกเลย เธอได้แต่นั่งนิ่ง คิดทบทวนทุกสิ่งที่ผ่านมา แล้วถามตัวเองด้วยความตกตะลึงว่าทำไมไม่มีใครบอกฉันเรื่องนี้มาก่อน สังคมตะวันตกสร้างภาพให้อิสลามดูโหดร้าย ดูรุนแรง ทั้งที่มุสลิมไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย มันเหมือนทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกันในหัวของเธอ
และเธอก็หยุดคิดว่าพระเจ้านี่ใช่ไหมคือการชี้นำที่เธอสวดขอมาเกือบทั้งชีวิตหรือเปล่า รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นฟองน้ำที่กำลังซึมซับความรู้และความจริงของอิสลามอย่างไม่หยุดหย่อน และจะเรียนรู้ต่อไปจนวันสุดท้ายของชีวิต เธอรู้ดีว่าความรู้และความเข้าใจในศาสนาอิสลามนั้นลึกซึ้งและไม่มีวันจบสิ้น และเธอคงจะดูดซับทุกอย่างได้ไม่หมดหรอกจนกว่าจะถึงวันตายของเธอ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เธอหยุดตรงกันข้าม มันยิ่งผลักดันให้เธอเรียนรู้ต่อไปในทุกๆวัน ไม่ใช่เพื่อตัวเธอเองเท่านั้น แต่เพื่อโลกใบนี้ ตอนนี้เธอแค่อยากให้คนทั้งโลกได้รู้ความจริงแบบเดียวกับที่เธอได้รู้ความจริงที่พลิกชีวิตเธอ จากความมืดมนสู่แสงสว่าง จากความสับสนสู่ความชัดเจน จากความหลงทางสู่ทางนำที่เธอเฝ้าขอมาทั้งชีวิต อิสลามไม่ใช่แค่ศาสนา แต่เป็นคำตอบของคำถามที่เธอแบกมาทั้งชีวิต จากความสับสนกลายเป็นความชัดเจน และจากความว่างเปล่ากลายเป็นความอิ่มเอม พระเจ้าได้ชี้ทางให้เธออย่างที่เคยสวดขอในทุกค่ำคืน และตอนนี้เธอแค่อยากให้โลกได้รู้จักความจริงแบบที่เธอได้พบ